สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาร์ค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยโตโต้คาร์ครับผม
และแน่นอนตอนนี้เราอยู่กับนี่เลย
โตโต้คาร์พาชมรถเข้าใหม่ครับ
ใช่แล้วนะคะ มาพร้อมกับความหรูหราความใหญ่ความยาวกับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Majesty สองจุดแปด Grand นะคะตัวท็อปสุดเลย
โอ้โหตัวท็อปด้วยนะครับผมโอ้
รถปี สองพันยี่สิบ จ้ะ ทุกคนค่ะโอ้โห
อ่าฮะ ได้สีดำด้วยนะคนหากันเยอะนะครับผม
ถูกต้อง
คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันสวยเลยนะครับผม
ค่ะ
สภาพนี่เก็บงานน้อยมากด้วยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ
น้อยมาก
เดี๋ยวจะพาชมกันว่ารถเข้ามาเราจะทำอะไรยังไงบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับผมเอากันเรื่องรอบนอกก่อนนะ
ค่ะ อือหือ เอากันเรื่องรอบนอก <laughs> มาดูกันที่จุดด้านหน้าก่อนอ่า
เออ เออด้านหน้าก็ได้รอบนอกนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นยัง
นะจ๊ะ ค่ะ เห็นมด
ไม่ใช่ตัวนี้
โอ้โห อ่ะถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะนึกว่าเลอะอะไรแค่นั้นเอง
อ่าสะเก็ดหินสะเก็ดหิน
สะเก็ดหินเล็กน้อยนะคะ
นะครับผมสะเก็ดหินนะครับ
นี่
จะเป็นลักษณะหินกระเทาะเนาะ
จ้ะ
สีหลุดเพราะมันเป็นด้านปะทะเป็นเรื่องไม่แปลกนะครับผมตัวนี้ด้านหน้าด้านปะทะตรงนี้เราจะทำสีสองชิ้น
ค่ะ ค่ะ ตรงไหนบ้างก็คือฝากระโปรงแล้วเห็นแล้ว
กันชน อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อขอบด้านล่าง
ด้านล่างก็สะเก็ดหินขาวๆนะครับ
เวลาแบบขับรถไปนู่นนี่นั่นจ้ะ
ใช่กับฝากระโปรงหน้า
ค่ะ อ่า
นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูในห้องเครื่องกันด้านหน้าเก็บเท่านี้จริงๆนะครับผมไม่ไม่ได้
นะคะ จ้ะ ข้างหน้าก็คือจะมีทำสีสองชิ้นนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้านะคะ
ครับนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวพาดูหัวใจหลักก่อน ก่อนที่จะไปรอบๆคัน
อ่า จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับเก็บเก็บเพื่อความสวยงามนะครับผมจุดประสงค์ของการทำ
ค่ะ อือฮึ
ช่วงนี้ขึ้นมาก็คือพาชมรถเข้าใหม่เนี่ยเพื่อให้เห็นว่าเราซื้อรถแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้า
รถของเราสภาพเป็นยังไงตอนที่เข้ามาใหม่ๆและ
อ่า ช้ำไหมโทรมไหมเก็บงานอย่างไรบ้างเออแล้วเก็บแบบไหนเวลาเราเก็บนะครับผมอย่างเงี้ย
อ่า ถูกต้องนะคะ ค่ะ ระยะเวลาพร้อมตั้งขายยังไงอ่ะ
อย่างเงี้ยเราเก็บอ๋อใช่อย่างเงี้ยเก็บสีเก็บสีแล้วก็ใช้สีอย่างดีนะที่นี่ใช้
ค่ะ จ้ะ
ทู เค นะครับผม
ทู เค
หนึ่ง เค ไม่ใช้นะครับผมแห้งเร็วเราไม่ใช้เราใช้แห้งช้านะครับผม
อือฮึ จ้ะ
เพื่อความคุ้มค่าของลูกค้านั่นเองนะครับผมยอมจ่ายเพิ่มนะครับผมเพิ่มอ่ะจริงๆเราใช้
อือหือ เพิ่ม
หนึ่ง เค ก็ลูกค้าเอาจริงดูกันไม่ออกนะแต่เราใช้สองเค
อ่ะฮะ
นะครับผม คือยืดอายุการใช้งานคุณสมบัติเขาโดยตรงเลยนะครับ
อือฮึ ก็คือ สอง เค ต้องบอกก่อนว่าราคาจะสูงกว่า แต่ว่าได้ผลลัพธ์และประสิทธิภาพที่ดีกว่า
ใช่นี่แหละเราต้องการให้ลูกค้าได้
ถูกต้องไหมฮะ สิ่งที่ดีกลับไป
คุณภาพเออใช่ครับนะครับผม
ค่ะ
ทนทาน
อืม
เงาฉ่ำวาว
จ้ะ
ยืดอายุการใช้งานนะครับผมนี่
อ่า นะคะ มา อันนี้คือห้องเครื่องนะจ๊ะ เดิมๆเลยมายังไงก็คือเรามาจอดแล้วก็ถ่ายกันแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับนะครับผมตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับตามช่วงเลยชมรถเข้าใหม่ก็จะเร็วๆกันนะครับผมตัวนี้ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับผมฝากระโปรงหน้าเดิมสติกเกอร์ต่างๆมอกอยู่กันครบนะครับผมเนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับผมไม่มีขยับเนาะ
จ้ะ
เหลี่ยมสวยงามนะครับผมอ่ะ เครื่อง เครื่องนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยเป็นหัวใจเลยนะครับผมเพราะว่า ไม่มีรถไม่มีเครื่องยนต์วิ่งไม่ได้เนาะ
ใช่แล้วนะคะ
นะครับผมแต่เราจะพยายามให้เห็นนะครับผมว่า มีเพียงคราบฝุ่นดินเท่านั้น ไอเนี่ยระหว่างสีขาวกับสีเงินเงินเนี่ยไอสีไอสีดำๆเนี่ยสีดำๆเนี่ยคือฝาวาล์ว
อืม ฝาวาล์ว
อ่าไอสีเงินเงินเนี่ยคือเสื้อสูบละลงมานะครับผม
จ้ะ อ๋อ
ทีเนี้ยมันจะเป็นว่า
นะคะ
ประเก็นเดิมซีลเดิมพยายามสอดส่องให้ดูเนี่ยว่า
จ้ะ สอดส่องให้ดู
น้ำมันมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึม
อือหือ
อันนี้สำคัญนะครับผมมันบ่งบอกถึงการใช้งานของเจ้าของเดิมบ่งบอกถึงความใส่ใจบ่งบอกถึงการดูแลรถ
อืม ค่ะ จ้ะ
สิ่งเหล่านี้บ่งบอกได้จริงๆ
ใช่
ภายในช้ำไหมโทรมไหม
อืม
ยางที่เขาใช้สภาพรถณตอนเนี้ยที่เราเพิ่งซื้อเข้ามาเนี่ยทุกอย่างนะมันบ่งบอกถึงเจ้าของเดิมได้หมดนะครับผมเอาอย่างบางคนเคยเจอนะเอารถมาขายอย่างบางทีมาหน้าร้านเราอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
โอ้โหข้างในนี่ขนาดเป็นผู้หญิงจริงรกเลยอะนึกถึงสภาพห้องเลยอะเคยดูข่าวไหมล่ะเห็นไหมห้องเช่าอะ
อืม
ไม่ได้
กำลังกำลังนึกภาพตัวเองจินตนาการ
กำลังนึกว่าอยู่เนี่ยเออ
ภาพภาพบนรถกับภาพที่บ้านตัวเองอยู่
นะครับสำหรับคันนี้ถือว่าเครื่องแห้งๆนะครับผมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับผมที่สำคัญถึงจะเป็นดีเซลไม่เคยแมป
นะคะ ค่ะ จ้ะ ไม่เคยแมป
อ่าไม่เคยไปใส่กล่องด้านล่างนู่นนี่นั่นเห็นไหมจุดมาจุดอาร์อยู่เดิมๆหมดของเราที่นี่ขายแต่รถเดิมๆเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิด
อืม เดิมๆจริง ค่ะ
เกียร์ไม่เคยผ่าไม่เคยซ่อมไม่เคยโอเวอร์ฮอนนะครับผม
อืม
และสภาพณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
จ้ะ จ้ะ
น้ำมันอะไรก็ไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผม
อือหือ
ในเรื่องของ body ด้านหน้าห้องเครื่องก็เดิมทั้งสิ้นนะครับผมคานสามชิ้นก็ยังเดิมหมดฝากระโปรงหน้าก็ยังเดิมนะครับผม
อืม จ้ะ
ตัวนี้จัดอยู่ในรถเกรด A
นี่เดินเป็นเต้นลีลาเลยค่ะ เดินหน้าถอยหลัง
นะ
เดินหน้าถอยหลังเออ
เดินหน้าได้ละ นะครับในเรื่องการเก็บงานคันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆด้วยนะครับผมก็
ป่ะ อ่าฮะ ด้านหน้าเห็นแล้วสองจุด
สองจุดแค่นั้นเองด้านข้าง
ที่แจ้งมา จ้ะ
อันนี้ตัวถอดเนี้ยบสมบูรณ์แบบไม่ได้ทำนะครับ ไม่เห็นเลยเห็นไหมนี่
เออ ไม่มีจริงด้าน
ไม่มีนะครับผมไม่มีไม่มี
ไม่มีรอยนะ ทุกคนนะฮะ
จะมีเก็บตรงนี้ให้หน่อยนึงจริงๆไม่ได้อยากเก็บได้ขัดๆก็ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้
จ้ะ อ่ะฮะ
เพื่อความเนี้ยบเลย มีอยู่เส้นหนึ่งบางๆมันเป็นชิ้นส่วนของเสาตรงนี้
บางๆที่ จริงๆถ้าไม่สังเกตก็คือจะจะไม่ค่อยเห็นนะ
นี่มันจะเป็นชิ้นส่วนของ ของเสาตรงนี้ไม่เกี่ยวกับประตูไม่เกี่ยวกับอันนั้นด้วยนะครับผมชิ้นเล็กๆตรงนี้เลยเมื่อกี้กล้องเห็นแล้วล่ะนะครับผมเนาะ
อ่า จ้ะ ไหนอะ
นั่นแหละ ขนแมวเออนั่นใช่เลยเรียกขนแมวเห็นไหม
<laughs> เออ คือตรงเนี้ยไม่เห็นไงถึงได้ถามว่าไหนอะคือยังไม่เห็นจริงๆจ้ะ
แค่นั้น อ่านี่ต้องตาดีด้วยเราถึงจะเห็นนะครับอ่าภายในนะครับผมก่อนที่จะไปถึงภายในนี่เดี๋ยวเราต้องดูนี่ก่อนนี่ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย
อืม
ประตูหน้าขวาเป็นอะไรที่ใช้งานเยอะที่สุดเวลาปิดแล้วก็แทกกระแทกกระแทกบ่อยๆมันก็มี
กระแทกมันก็จะมีเสื่อมสภาพบ้างเล็กน้อย
เสื่อมสภาพแตกตะเข็บอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งเส้น
จ้ะ อ๋อ
ตัวนี้อะไรหาง่ายโตโยต้านะครับผมโดยรวมอย่างอื่นถือว่าสภาพสมบูรณ์
ค่ะ จ้ะ
ผ้าหลังคาคอนโซลเนี่ยเพดานช่องแอร์บังแดดต่างๆนะครับผมถือว่าสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของพวงมาลัย
อือฮึ จ้ะ พวงมาลัย
อยากทำให้อันเนี้ย
มันก็เป็นจุดที่สัมผัสบ่อยมาก ถูกไหม
มันไม่ได้เป็นไรหรอกอยากทำให้นี่
อืม ไหนดูซิ
เดี๋ยวจะฉายไฟให้ดู
เจ๊บอยจัดให้
อ่านี่นี่กล้องกล้องมองเห็นนี่เนี่ยไม่เห็นไฟแล้วสิเดี๋ยวจะจัดให้นะ
อืม
นี่นี่
น้อยมากเลยนะ
นี่แหละ
จำเป็นต้องเก็บไหม
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนหนังให้ทั้งวงเลย
<laughs>
อ้าวหัวเกียร์หัวเกียร์กันบ้างอ้าวไปดูหัวเกียร์นี่หัวเกียร์เดี๋ยวจัดให้
เออ อ่ะหัวเกียร์หัวเกียร์ ไหนหัวเกียร์มันเป็นยังไง
มันก็จะมีเนี่ยถลอกนิดนึงก็จะเห็นไหมเนี่ย
นิดนึง
ถลอก
อ๋อ
เนี่ยถลอกถลอกตรงนี้ถลอก
นิดนึง
เออฟิลกันอันหน้าน่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเอาจริงเป็นหนูหนูก็มองว่ามันเป็นธรรมดานะมันต้องมีรอยบ้างนิดหน่อย
มันก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละครับนั่นแหละก็
เออ แต่ว่าทำไมไม่ได้
เดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่เลยหุ้มหนังให้ใหม่
อ่าฮะ
อ่าหุ้มหนังให้ใหม่เลยนะครับ
ค่ะ ก็คือเท่ากับว่าภายในเมื่อกี้ตรงนี้จะมีเขาเรียกอะไรนะ
ยางกระดูกงู
ยางกระดูกงูหุ้มพวงมาลัย
อ่าเอาประตูหุ้มพวงมาลัยหุ้มหัวเกียร์
หัวเกียร์
โอ้จริงๆพวกพวงมาลัยหัวเกียร์เนี่ย จริงๆจะพ่นจะอะไรนี่ก็ได้แล้วดูไม่รู้เรื่องหรอกนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ของเรา
เออ จ้ะ อืม
ทำให้ดีทำแล้วทำให้ดีเลยทำเหมือนเราเอาไปใช้เองนะครับผม
อือหือ จ้ะหมดหรือยัง
แล้วก็จะมีในส่วนของเบาะเนี่ยรู้สึกว่า
อ่ะตัวเบาะ คนขับ
นี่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 
โอ้โห
นิดนึง
ชอบความแบบนี่
น่าจะมองไม่เห็นอีกเนี่ย
ไหน
นี่ เดี๋ยว
เห็นแค่เป็นเหมือนแบบรอยการยับนิดนึงของการนั่งลงไป
นี่ไงเนี่ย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 นิดนึงเนี่ย
อ๋อ แตกนิดนึงใช่ไหม
เออเนี่ยนิดนึงเนี่ยนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจัดให้
อ่า อืม
เปลี่ยนหนังใหม่ให้เลย
จ้ะ
นะครับผม
ก็คือภายในจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดที่เห็นนะตอนนี้นะคะ
ใช่
ก็คือจะเป็นโซนด้านหน้า
นอกนั้น สวยสดงดงาม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้กล้องแพนดูได้เลยนะครับผม
อือหือ
อ๋อในเรื่องของ body จะไล่ไปรอบเดียวเลยเนาะ
อ่า
body body คันนี้ สวยนะครับ นี่
อุ๊ย เม็ดอาร์คเรียงตัวกันแบบทีๆชัด
อยู่ครบหมด อ่าอย่างนี้เลยนะครับผมนี่สเปคเดิมโรงงานเลยนะครับผมผมชัดลึกใช่ไหม
ลึก จ้ะ
นี่ แบบนี้นะครับผม เช่นเดียวกันกับประตูสไลด์นะครับนี่
อือหือ
เดี๋ยวเราดึงให้ดูกันเลยนะครับผม นี่ <coughs> อยู่ครบตามตำรานะครับผม
อ่า
ประกอบประกอบมาจากโรงงานผลิตมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมไม่มีการทำสีไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อ่า อุ๊ย ไม่ต้องมองไปถึงตัวเบาะนะ สิ่งที่เก๋มองเก๋มองอะไรรู้ป่ะ
ดูว่าบันดงบันไดยังยังเรียบร้อยเลยเห็นไหม
บันไดด้านข้าง ใช่ เพราะว่ามันเป็นจุดที่สัมผัสขึ้นลงบ่อยมากๆนะคะ
ใช่นะครับ
บางทีขึ้นไม่ระวัง บางทีรองเท้ามีส้นนึกออกปะ
แล้วพวกนี้มันมันเป็นพลาสติกกาบพลาสติก
อ่ะ จ้ะ
มันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนพวกเหล็กพวกอะไรอยู่แล้วพอเวลามันเราไปเหยียบจะจะน้ำหนักเรามันก็เกิดการเสียดสีแต่อันนี้ไม่มีเลยนะ
อ่าฮะ อ๋อไม่มีริ้วรอยแบบรอยไอ้นี่เลยนะ สภาพ
ใช่นะครับผมใหม่จริงนะครับ
ใหม่จริง อันเนี้ยตรงเนี้ย อ่าฮะ
เห็นไหมอ่ะไปเดี๋ยวไปดูสีด้านด้านด้านกัน
อืม ด้าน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 ข้างนะคะด้านข้าง
ด้านข้าง <laughs> อ่ะ
เออแต่ให้เห็นว่า
นี่ แต่ประตูไม่มี
มองผ่านๆตรงนี้คือไม่มีริ้วรอย
นะครับผม ด้านท้ายนี่ไม่มีเอาดูยางกันบ้างไหนๆนี่
ยางยางยาง แอบเห็นขนยางอยู่
ยาง โอ้โหดันหลบนะครับผม
จ้ะ
ดอกหนาเป็นเซน
โอ้โห
ปีสองพันยี่สิบสี่ครับตัวนี้
ยี่สิบสี่จ้ะ
ปีสองพันยี่สิบสี่ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้
โอ้โห
ลูกค้า สี่หมื่น โลปูพื้น
อืม
สลับยางดีๆไปถึง ห้าหมื่น อ่ะนะครับผม
อืม ปีกว่าสองปีใช้ไปนะฮะ
ใช้ไปเลยนะครับผมเนาะ
สบายสบายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
อ่ะสีด้านข้าง สวยงามอยู่แล้วนะครับผมจะมีด้านท้ายเนาะ
ค่ะ ด้านท้ายยังไง
นี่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 
โอ้โห
มองไม่เห็นนะสิเดี๋ยวผมฉายไฟให้ดู
อ่า นะฮะ
นะครับนี่ นี่ไง
อ๋อ โอเค
นี่นี่นี่
รอยเล็กน้อย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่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 ย นะครับผมเนี่ย
ก็ สะเก็ดหินหรือบางทีอ่ะอาจจะเป็น
ตรงนี้มันเป็นสันพอดีไง
เป็นมือเราเนี่ยเวลาเราใส่เครื่องประดับเราไปจับนู่นนี่นั่นปะ
บางทีเขา อาจ อาจจะเปิดเนี่ยเปิดไปเออเปิดเปิดไปแล้ว
ก็เป็นไปได้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ อ่า
อ่านะครับ
โอเคนะฮะ
ก็จะมีทั้งจุดนั้นแล้วก็กันชนหลัง
จ้ะ กันชนหลัง
นะครับผมในเรื่องของอ่าดูดู body ก่อนน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับผมสำหรับ
จ้ะ อ่ะฮะ
นี่ด้านท้ายทั้งสองฝั่งเนาะนี่ เห็นไหมครับ จุด อาร์คล่องน้ำอะไรก็นี่ สวยอยู่นะครับ นี่นี่นี่อันนี้มันบัง โอเคนี่ เห็นไหมเมื่อกี้โชว์กันบัง นะครับผมสวยนะครับผม โหเรียบร้อยด้วยมีผมกระดุมให้หนึ่งชุด
จ้ะ
ชุดนี้สี่ห้าพันนะ
โอ้โห
บอรถรถใหญ่ไง
เจ้าของเดิมเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะครับ ใช่นี่ ถึงบอกไงเวลาซื้อรถแล้วได้รถที่เจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีก็เป็นกำไรของเรานะครับ
อืมแล้วก็อุ่นใจด้วยเนาะ
ถือว่า ใช่ครับ
เจ้าของเดิมดูแลมาให้ดีขนาดนี้แล้วเราก็รับช่วงต่อไปดูแลได้เลย
อ่ะ
มา
มาถึงกันชนหลังกันชนหลังก็จะมีตรงนี้
ฝั่งทางด้านซ้าย อ่ะกันชนหลัง
นี่ ขีดขีดนี่เห็นไหมนะขีด
อ๋อ จ้ะ
นะครับผมบางๆจริงๆขัดก็ออกนะครับผมไม่เป็นไรเก็บใหม่ให้เลยเพราะว่า
อือหือ
ถือว่า สีดำด้วยหนึ่ง
ค่ะ
สีจะไม่ค่อยเพี้ยนนะครับผมแล้วก็มันเป็นด้าน
จ้ะ
ที่รับกัน
อืม
เขาเวลาเขาทำสี คือถ้าเกิดว่ามีการกระโดดข้ามชิ้นเนี่ยเหมือนตารางหมอกฮอตจะไม่นิยมทำกันสมมุติว่า
อ่า
เก็บชิ้นนี้
จ้ะ
ทำสีชิ้นนี้เว้นชิ้นนี้
อ่ะแล้วมาเก็บชิ้นนี้
แล้วกระโดดมาเก็บชิ้นนี้อย่างนั้นก็จะไม่ค่อยนิยมทำกันนะครับอันนี้มันเป็นคือ
อ่ะ อ่า
ฝากระโปรงหน้ากันชนหน้า
จ้ะ
ฝาท้ายกันชนหลังอ่ามันก็เป็นจุดที่รับกันอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับผมแต่ส่วนสีด้านข้างนี่ถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับผม
อืมจ้ะ ค่ะ
เรียบร้อยเลยนะ โอเคมาดูในเรื่องของ body ด้านซ้ายกันนะครับ เรียบร้อยเนาะรถคันนี้
สวยจริง
ภายในนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมใครที่หาภายในดำอยู่ก็นี่เลยนะครับผม
ดูใหม่ดูอะไร หนึ่งคือดูแลรักษารถดีเลยแหละเจ้าของเดิมอ่ะ
ดูแลรักษาง่าย ด้วยนะครับผม
อืม
เบาะหนังสีดำเพียงเอาผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดอะไรเงี้ยก็ดูสะอาดได้เหมือนใหม่นะครับผม
จ้ะ
เห็นไหมฮะอ่าเรียบร้อยนะครับ
ให้ดูนะฮะ
อาร์คเดิมซีลเดิมแผ่นเพจอะไรอยู่กันครบเหมือนเดิมนะครับผม
สภาพโซนด้านหลังแล้วก็ ด้านหน้า ค่ะ
อ่าบานสุดท้ายนะครับนี่ อ่านี่เลยนะครับ เดิมทั้งสี่บานนะครับผม confirm การันตีหน้าท้ายคันนี้รถสวยเกรด A นะครับ
สวยมาก
สภาพนี่จริงๆถ้าไม่คิดอะไรมากอย่างพวงมาลัยเนี่ยจึงหนึ่งนิดนึง
จริงถึงถามว่าจริงๆไม่เก็บก็ได้นะ
<laughs> เพราะฉะนั้น จริงๆแม้แต่เนี่ยสะเก็ดหินด้านหน้าเนี่ยบางคนก็เอาสีดำมาแต้มๆนี่ก็มองไม่เห็นแล้วนะ
อ่ะฮะ
คือ อย่างที่บอกที่โตโต้คาร์ของเราพยายามเก็บเพื่อความเนี้ยบ เนี่ยที่เรามาทำคลิปพาชมรถเข้าใหม่ก็เพื่อสิ่งนี้ด้วยส่วนหนึ่งคือ
อืม ค่ะ
เพื่อไว้ให้ตอบคำถามลูกค้านะครับผมอย่างเงี้ย
ทำทำไม
ทำสีเพราะอะไรทำทำไมนะครับผมบางคนมีความกังวลไงเอ้ยรถ
เพราะอะไร อืม ค่ะ
มีไปชนมาไหมอะไรมาไหมทำไมถึงต้องทำสีไม่ใช่นะครับผมอันนี้เราเก็บเพื่อความเนี้ยบเพื่อความสวยงาม
อือหือ ค่ะ
อ่า แล้วเรามีประจักษ์พยานหลักฐานเลยว่าก่อนทำทำเพราะอะไรนะครับ
ใช่ เก็บอะไรบ้างนะคะ
อ่า แต่ถามว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ซีเรียส
อืม
อยากจะซื้อไปใช้ในสภาพนี้
อือหือ
มีราคาพิเศษไหมคุณเก๋มีให้
ก็มีนะมีราคาพิเศษ
อ่าเดี๋ยวเราแจ้งกันท้ายคลิป
ถูกต้อง แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาพิเศษในช่วงระหว่างเก็บงาน
อ่านะครับผม
หรือว่าก่อนเก็บงานต่างๆ
มันต้องมี ช่วงการทดสอบ
อ่า
ช่วงการลองขับด้วยนะครับผมในเรื่องของสมรรถนะ
อยากนั่งอ่ะคันนี้
ช่วงล่าง
นะคะ จ้ะ
เกียร์เครื่องยนต์นะครับผม
ค่ะ ว่าการขับขี่นะคะ สมรรถนะจะเป็นอย่างไร
ใช่สมบูรณ์ไหมอะไรยังไงต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาครับ
อ่ะฮะ ได้เลยไปค่ะ
ก่อนอื่นขอสตาร์ทรถก่อนนะครับ
ยินดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงด้วยความเป็นรถหรูนะคะ เราก็ต้องอาศัยช่วงนี้ในการได้แบบมานั่งสัมผัสเบาะด้านหลังนะคะ ไม่ใช่หรอกก็คือเราอะตั้งใจจะมาทดสอบระบบไฟ ระบบแอร์ด้านหลังให้พี่บอยด้วยอ่า
ครับมันจะมีในเรื่องของเบาะนวดเบาะไฟฟ้าเนาะ
ค่ะ ถูกต้องคืออ่ะ
ฝากคุณเก๋ test ให้ด้วยนะครับ
ถูกปรับเอนเอนนอนเลยนะ
อือหือ
ไม่ขึ้นแล้วนะ มีที่รองนงรองนั่งคือทุกอย่างคือใช้งานได้หมดเลยแล้วแอร์ข้างหลังนี่คือยังเย็นฉ่ำอยู่เลย
อ่าเดี๋ยวผมก็ระหว่างนี้ อ่า test วิทยุไปด้วยนะครับผมใช้งานได้ปกติจอสัมผัสใช้งานได้นะครับ
อ่ะ ค่ะ
มา multifunction ควบคุมเครื่องเสียงได้โอเค
ค่ะ
ไฟหน้าจอต่างๆไม่มีอะไรโชว์นะครับผมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าพวกนี้เวลามีปัญหาอะไรคือระบบเขาเยอะไงพวก Adaptive Cruise Control ระบบกันออกนอกเลน
อืม
Cruise Control อะไรพวกนี้ถ้ามีปัญหาอะไรพวกนี้มันจะโชว์ขึ้นหมดเลยไฟโครงไฟเครื่อง Airbag เอ บี เอส ถ้ามีปัญหาโชว์ขึ้นหน้าจอหมดนะครับผมเดี๋ยวดูระบบไฟกระจกมองข้างหน่อยนะครับ
ค่ะ อือหือ
ใช้งานได้ปกติปรับได้ปกตินะครับผมกระจก ไฟติดไหมติดนะครับ
ติดค่ะ
ข้างหลังแอร์ทำงานปกตินะ
โอ้โหนี่หน้าโต้ลมอยู่ค่ะ เย็นมาก ฉ่ำมากนะคะ
โอเคนะครับ
เตรียมตัวปรับเอนนอนนะ
อ่ะ
ไฟข้างลงข้างหลังอะไรต่างๆ นี่ส่องสว่างด้านข้าง ไฟเขาเรียกไฟอ่านแผนที่เหรอ ตรงเนี้ย
ฮะใช่
ทุกอย่างก็คือใช้งานได้หมด
อ่ะ
ปรับระดับความเข้มความสว่างได้เลย
กลิ่นภายในรถก็ถือว่าโอเคนี่เราใส่ใจกันยันกลิ่นจริงๆนะครับผมกลิ่นไม่อับไม่ชื้นนะครับผมแล้วก็ไม่มีบุหรงบุหรี่กลิ่นอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับรวมไปถึงอย่างเงี้ยพวก
ใช่ จ้ะ ค่ะ
ผ้าหลังคาความสะอาดพวก
อือฮึ
อะไรอักขระต่างๆอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทดสอบเกียร์กันหน่อยนะครับลองเข้าเกียร์ถอยดูนะครับนี่พร้อมเช็คกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่
ไม่มีนะ อืม ค่ะ จ้ะ โอ้
นี่เป็นไง
ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะจ๊ะ
นี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมเกียร์ไม่กระตุกไม่กระชากนะ
อือฮึ
นั่นหมายถึงว่ายางเส้นเครื่องเส้นเกียร์นี่โอเคอยู่เลยแล้วก็ระบบเกียร์ก็ยังโอเคอยู่เพราะบางทีกระแทกตึ้งตั้งมานี่ไม่ใช่ละนะครับผมก็
ค่ะ
อยากเชิญชวนแนะนำนะครับผมใครที่สนใจมาทดสอบมาลองขับ
เออ เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบโม้หรือเปล่า
จริงหรือเปล่าเนี่ยเออนะครับผมมาลองได้นะครับผมมาลองได้
อะไรแบบนี้แนะนำ จ้ะ กล้าที่จะให้คุณมาสัมผัสตัวรถจริง มาลองนั่งมาลองขับได้ทุกตำแหน่งทุกที่นั่งเลยจ้ะ
ครับ
ไปค่ะ
สบายไหมล่ะเบาะหลังอ่ะ
สุดสุด
นะ
<laughs> สุดสุด
โอเค เงียบอ่ะขับแค่นี้รู้เลยจริงๆรถที่มันขับดีอ่ะอย่างผม มันขับแป๊บเดียวมันจะรู้อยู่แล้วไงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองหลายๆที่นะครับ
อือหือ
หลุมเล็กหลุมน้อยระนาดแหลกเหลิกไม่ดังนะ
จ้ะ
บูทต่างๆปีกนก ไม้ตีกองอะไรพวกนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยแน่นนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักด้านหนึ่งดูแล้วกัน อ่า
อืม
เงียบนะ ไม่โยนด้วยนะ
ไม่โยนไม่โยน
เดี๋ยวไปลองคอสะพานดูอีกที
คอส
ไปจ้ำคอสะพานดูหน่อยนะครับ ลองแบบลองใช้ความเร็วเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าลูกปืนล้อหอนไหมดังไหมยางเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนเกียร์เฟืองท้ายหอนไหมอย่างเงี้ยนะครับผมมันต้องใช้ความเร็ว ถึงในระดับหนึ่งถึงจะรู้นะครับลองในนี้ก็ได้บางส่วน
ค่ะ โอ้โห
โอเค
ป่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ ก็มีแค่ถนนช่วงนี้
แต่ยังนิ่งอยู่เลยนะ
ร้อยยี่แล้วนะ
เออนี่คือแบบนั่งข้างหลังได้แบบชิล
นี่นะครับร้อยยี่แล้วก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับผม ถือว่าโอเคตอนนี้ร้อยสามแล้ว เออร้อยสี่สิบก็ยังนิ่งอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นรถขนาดใหญ่แล้วเราวิ่งอยู่บนสะพานอย่างเงี้ย
ๆยังนิ่งยังนิ่ง ค่ะ
การปะทะการโต้ของรถอ้าวจริงๆเนี่ยผมหยอดให้ดูเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ย เลื่อนมาดูได้เลยนิ่งๆเลยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ร้อยสี่ร้อยห้านะ
จ้ะ
นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม
อืมโอเคเลย
เออ รถของเราทุกคันนี่มาลองนี่ดีแทบทุกคันเลยเนาะ ยังไม่เจอคันไหนเลยนะครับผมที่ จะต้องแบบ เก็บงานเยอะๆนะครับผมนั่นมันกำลังหมายถึงว่าเราคัดรถมาอย่างดีนะครับผม
อือหือ
คัดสรรรถมาแล้ว พยายามหารถที่เจ้าของเดิมดูแลรักษามาเป็นอย่างดีอะเนาะ
คือต้องบอกว่าจริงๆ ก็มีการทำการบ้านอย่างหนักอะเนาะในการจะได้รถแต่ละคันมาตั้งแต่การหาข้อมูลทำรีทรง
ใช่ครับ
research ต่างๆกว่าจะได้คันนี้มาอะไรอย่างนี้หรือว่าแต่ละคันที่เราได้เข้ามาด้วย
ใช่ คือพูดง่ายเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับผม
ช่วงเข้าโค้ง ค่ะ
ก็ ลูกค้าได้ไปใช้อย่างคันนี้ก็ไม่ผิดหวังเป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่ผิดหวังนะครับผม
ค่ะ
confirm ให้เลยครับ อื
confirm confirm นั่งสบายมากขออนุญาตนอนก่อนนะ
ม
หลังจากที่เราไปทดสอบช่วงล่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทดสอบลองขับนะครับผมจริงๆไม่ใช่แค่เพียงช่วงล่างนะเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมสมรรถนะในการขับขี่ใช่นะครับผมก็
อ่า ใช่ ระบบฟงระบบไฟอะไรต่าง
บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเครื่องเงียบนะตัวนี้เป็นโซ่นะครับผมโซ่ไม่ดังนะตั้งแต่ตอนเริ่มสตาร์ทหรือว่าช่วงรอบเบาพวกนี้มันเป็นโซ่ราวลิ้นไง
ๆอือหือ ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ตัวแรกๆมันจะมีปัญหาอ่าแต่ตัวนี้พัฒนาแล้ว
อืม พัฒนาแล้วมีการปรับเปลี่ยนอะไรต่าง
นะครับผม แล้วก็พวกนี้เอาจริงๆนะรู้ไหมสาเหตุมันเกิดจากอะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ตรงรอบ
ๆเพราะ อ๋อ
จริงๆแล้วมันทำให้พวกรางโซ่อะไรพวกนี้
อือหือ
ลูกลอกอะไรต่างๆเนี่ยสึกเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็
จ้ะ
อันนี้ เฮียอู่เขาแนะนำมา
ก็ต้องมีวินัยในการดูแล
ใช่ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนถ่ายเขาตามระยะนะครับผม
ตามรอบของเขานิดนึง ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นั่นแหละ <coughs> ตัวนี้ไม่เป็น
อ่า
เงียบนะครับผมแล้วก็พละกำลังอะไรปกตินะครับผมไม่ไม่อั้นไม่อืดนะครับผมแล้วก็เกียร์เปลี่ยน
ค่ะ จ้ะ
smooth
อือหือ
เฟืองท้ายไม่หอน
ไม่หอน
อ่าเพราะตัวนี้เป็นรถขับหลังเนาะเฟืองท้ายไม่หอนนะครับผมช่วงล่างโช้คไม่โยนไม่ย้วย
ค่ะ ไม่โยนนั่งสบายมาก
นะครับ อ่าแล้วก็
นะคะ
เงียบด้วย
ถูก
นะครับผมยางไม่ดังลูกปืนล้อไม่หอนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างที่บอกแต่จริงๆคันนี้เก็บงานไม่เยอะหรือแทบไม่ต้องเก็บก็ได้ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับผมจริงๆเอาไปสภาพนี้ก็ยังได้เลยนะครับผมเราเก็บเพื่อความเนียบย้ำกันอีกทีเพื่อความสวยงามนะครับผมเท่านั้นเอง
ไม่เยอะ อ่าฮะ ใช่นะคะ ไม่เชื่อก็ลองเข้ามาดูตัวรถก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ระหว่างที่เราเก็บงานนะครับผมลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาดูรถได้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมหรือจะมาจับจองไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็ได้เพราะตัวนี้ไปไวจริงๆของมีไม่เยอะด้วยตัวแกนตัวท็อปตัวนี้นะครับผม
ถูกต้อง ค่ะ
กำหนดการแล้วเสร็จการเก็บงานของผมจะอยู่ประมาณวันที่สองเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมถ้าใครสนใจเพราะว่าถ้าเกิดผมเก็บงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับผมแต่ตอนนี้ราคาก่อนเก็บงานเราอยู่ที่เท่าไหร่
อือฮึ อ่า ถูก นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าสนใจต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวท็อปนะคะถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
รถปี สองพันยี่สิบค่ะ
อือฮึ
ณ ตอนนี้ใครที่สนใจที่โตโต้คาร์ของเราตั้งขายอยู่ที่
ครับ
หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
อืมได้ตัวท็อปได้สีดำไปใช้เลย
บาทจ้ะ โอ้โห บอกราคาไปก็แอบก็เอ๊ะพูดผิดหรือเปล่า เห็นหลายที่ล้านแปดนะจ๊ะทุกคนค่ะ
ครับ
แต่ว่ากำหนดเสร็จวันที่สองถูกต้องไหมคะ
ครับ
ถ้าวันที่สองพร้อมตั้งขายปุ๊บเนี่ย ราคาอาจจะมีการปรับขึ้นดิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
อาจ ครับผม ครับ
เพราะว่าตัวนี้เก็บงานค่อนข้างน้อยด้วยนะคะดังนั้นเสร็จเร็ว
ใช่ครับนะครับ
ใครที่สนใจแนะนำอย่างที่พี่บอยบอกเข้ามาชมรถก่อนได้เลย มาจับจองร้านรับราคาได้
สามารถมาจับมาจองมาขอโปรราคานี้ไว้ก่อนได้เลยนะครับผม
อือฮึ ถูกต้องนะคะ นอกเหนือจากราคาพิเศษก็จะมีในเรื่องของบริการหลังการขายด้วย
อ่าใช่นะครับผมตัวนี้เราก็มีรับประกันให้นะครับผมเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการรวมไปถึงระบบเบรกด้วยนะพวกระบบเบรก
ค่ะ อ่า
เอ บี เอส Airbag ระบบความปลอดภัยต่างๆระบบบังคับเลี้ยวนะครับผมพวกเพลาขับ
บังคับเลี้ยวอ่าฮะ จ้ะ
rack พวงมาลัยอะไรพวกนี้ก็มีรับประกันอยู่ด้วยนะครับผมควบคู่ไปกับบริการฉุกเฉินนะครับผม
ใช่แล้ว
รถยกรถสไลด์น้ำมันหมดจัมแบต
อ่า
ยางรั่วอะไรพวกนี้สามารถติดต่อ call center
อือฮึ
มีบริการฉุกเฉินมาช่วยลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอืม
ถูกต้องนะคะ เราใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่ดูรถเข้ามานะคะ
ครับ
ในเรื่องของการทำรถนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปจนถึงในเรื่องของบริการหลังการขายด้วยนะคะ
อืม นะ
ดังนั้นใครสนใจหรือว่ามีคอมเมนต์ต่างๆ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากให้เราอัปเดต หรือว่าอยากจะดูเป็นรุ่นไหน หรืออยากให้เราทำเพิ่มเติมยังไงเนี่ย
ครับ
คอมเมนต์มาได้เลย
อ่าสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมที่ในคลิปนี้นะครับผมหรือจะติดต่อเข้ามาเบอร์โทร
นะคะ ใช่แล้ว ถูกต้อง ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะกับ Majesty สองจุดแปด
ครับ
Grand ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับ
เอาล่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.